เที่ยวดีมีคืน มาตรการสนับสนุนการท่องเที่ยวเพื่อลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะ ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมจนถึง 15 ธันวาคม 2568 นี้ แล้วค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่นำมาลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งมาตรการการท่องเที่ยวนี้ค่าใช้จ่ายก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักๆด้วยกัน ก็คือ 1 ค่าที่พักไม่ว่าจะเป็นค่าโรงแรม ค่าโฮมสเตย์ไทย หรือว่าที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมก็สามารถใช้ได้ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นค่าอาหารและเครื่องดื่ม ทั้งนี้ผู้ประกอบการจะต้องเป็นผู้ประกอบการที่จด VAT เท่านั้น โดยบิลค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เอามาลดหย่อนได้จะเป็นบิลที่ไม่เกิน 20,000 บาท โดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดเราต้องออกเป็นใบกำกับภาษีด้วย ซึ่ง 10,000 บาทแรกสามารถออกเป็นใบกำกับภาษีแบบกระดาษ หรือว่าเป็น e-tax ก็ได้ แต่ 10,000 บาทส่วนที่เหลือจะต้องออกเป็นแบบ e-tax เท่านั้น ถ้าเราท่องเที่ยวเมืองรองจะลดหย่อนได้ 1.5 เท่า สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาท แต่ถ้าเราท่องเที่ยวเมืองหลักจะลดหย่อนภาษีได้เพียง 1 เท่า โดยผู้ที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้จะต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีเงินได้เท่านั้น โดยรายชื่อเมืองรองที่ลดหย่อนได้ 1.5 เท่ามีดังนี้ ที่เหลือนอกจากนี้จะลดหย่อนได้เพียงแค่ 1 เท่าค่ะ อย่าลืมไปเที่ยวใช้สิทธิ์กันนะคะ